ค่ะ ขอกราบสวัสดีเอฟซี มื้อนี้ย่าก็มาปล่อยแนวทางเลขฮานอยคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้มาท่งมาท่า มาเบิ่งป่าสาจ้ะ น้ำบกแฮง น้ำปีนี้บกแฮง แต่ว่าปลาหลายหลาย น้ำจนเขียวเบิดค่ะ มื้อนี้ก็ให้มาเบิ่งป่าสาหนองใหญ่ เมื่อวานก็ <coughs> น่าจะเข้าอยู่กาชาดนำเนาะ 007 แล้วก็มาเข้าอันนี้ 70 อีก เมื่อวานเนาะค่ะ ก็ขอโชคๆ หมานๆ มื้อนี้ย่าก็ ความฝันเมื่อคืนย่าก็ฝันว่า มีคนเอาอันนี้มาซื้อทุเรียนกับย่า แต่ย่าเคยฝันแบบจั่งซี้ เลขมันเข้าตัวตรงเลยจ้ะ เพิ่นมาซื้อทุเรียนโลละ 300 ว่าซั่น แต่ว่าพันธุ์กระดุมนั่นโลละ 100 แต่ว่าหมอนทองนั่นโลละ 300 จ้ะ เพิ่นก็เลยเอา 300 ย่าก็เลยมาตีความหมายให้เอฟซี มื้อนี้วันที่ 23 ตรงกับวันพฤหัสเนาะจ้ะ ก็ขอให้เอฟซีโชคๆ หมานๆ ทุกๆ คนเด้อ อันนี้ย่าก็บ่ได้สนับสนุนการพนัน แต่เพียงเป็นแนวทาง ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน บ่ได้สนับสนุนการพนันทุกประเภท แต่ว่าย่าก็มาเป็นแนวทางให้ลูกหลานเอฟซีค่ะ ย่าก็ขอขอบพระคุณที่ลูกหลานเพิ่นโอนเงินมาให้ผู้ละ 200 มีอยู่สองคนเนาะค่ะ ค่าสมุดดินสอ ค่าปัญญาธรรม ที่ย่าปล่อยคลิป ปล่อยดอกไม้สวรรค์ เพิ่นถืก เพิ่นก็โอนมาให้ พอได้ซื้อธูปเทียน ถวายองค์ปู่ธนามูล องค์ย่านาคีเนาะ พอได้ต่อสู้มื้อข้างหน้า ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ที่โอนปัจจัยให้คนละ 200 เป็น 400 เมื่อวานนะคะ สองคน มื้อนี้ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ คือเก่า พอได้สร้าง พอได้เฮ็ดนำกันเนาะค่ะ เอา มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยแนวทางเลขฮานอยมีน้อยอย่างเดียวเนาะจ้า มื้อนี้ย่าฟันธงสามตัว ฟันไปที่ 130 แล้วก็ 616 ตัวรองตัวกันก็มีอยู่ 010 013 เนาะจ้ะ คันว่าตัวใด ตัวใดอันที่ย่ามักก็คือเครื่องหมายคำว่าถูก เขียนว่าถูก มีอยู่สองขุม สามคานแหม บัดนี้ย่าก็เลยมาตัดสามตัวให้ ก็มีอยู่ 31 60 แล้วก็ 30 ตัวรองตัวกันก็มีอยู่ 91 69 แล้วก็ 17 จ้ะ อย่าลืมอัน 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเด้อจ้ะ คันว่า 7 กับ 1 ก็ตัวเดียวกัน คันว่า 8 กับ 3 ก็ตัวเดียวกันจ้ะ บ่ว่าแต่นอยใดก็ให้พิจารณาจ้ะ ก็ขอให้โชคๆ หมานๆ ทุกๆ คนที่กดไลค์กดแชร์ บ่ข้ามโฆษณา ย่าก็จบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ ก็ถือว่าสวัสดีจ้า